พาไปดูหลานๆเล่น ก่อน อยู่บ้านไม่มีที่เล่นค่ะ ออกจากบ้านไม่ได้ กลัวโควิด ใช่ไหมคะ อยู่บ้านนะไม่ ออกจากบ้านไม่ได้
ไอ้ตัวก็ไปอ่ะ
โน อันนั้นมันคืออะไร
ก็คือฝาฝาไข่
เหรอ สนุกไหมคะ สนุกเหรอคะ พี่เจมส์อย่าเล่นสกปรก พี่เจมส์อย่าเล่นน้ำปิดน้ำเลย
ขอขอขอเอานี่นะ
ให้ยายนั่งหน่อยนะคะ ชวนยายหน่อยสิยายอยากเล่นด้วย ชลินคะ เล่นอะไรคะ ไม่ได้เอาเหมียวมาด้วยเลยเนาะ ไม่เอาเหมียวมาเล่นด้วยเนาะ เหมียวอยู่บ้านนะ
เหมียวอยู่คนเดียว
ไม่อยู่ไม่อยู่ตัวเดียวก่ออยู่หลายตัวอยู่ เอาอย่าเล่น เดี๋ยวมันจะเข้าตานะคะ เจมทำอะไร
บงน่ะ
ลูกลูกโป่งนะ มันด้วยลูกน้อยมันบ่ได้หรอก มันต้องเอาลูกไง มันต้องเอาลูกไงบ่มีตีลูกไงอยู่ฮะนะ
เหนื่อย
อืม บ้านนี้ไม่มีโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่แมสกัน ไม่มีใครเป็นโควิด ก็เลย ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ บ้านนอกค่ะ เป็นทุ่งนา ตรงไปนั้นก็เป็นทุ่งนา บ้านหลังนี้บ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ห่างกัน หลายหลังห่างกัน
ตามมาแล้ว
อะไร
ตาล เออตาล ฉันตักทรายกลับบ้านไปเล่นนะ
ไปเล่นที่ไหนคะ ที่บ้านปากปนเหรอคะ
ไม่แต่แต่แต่ เราจะไปเล่นทะเล
ไปเล่นทะเล โอ้ยทะเลมันมีขี้ทรายอยู่แล้วค่ะ
ที่ใส่หนูจะไปเทหลวง เมื่อก่อนหนูจมน้ำเลย
อะไรจม
หนูจมเลย
จม จมน้ำไม่ใช่จม จมน้ำหมายหมายถึงว่าบ่นให้มัน
ก็ได้
จมเป็นภาษาอีสานว่าจมคือ บ่น
บ่นเหรอ
ค่ะ ถ้าจมน้ำก็คือจมน้ำเลย ภาษาอีสานก็จม ภาษาไทยก็จม
เหนื่อยนี่เขาไปถ่ายเถอะ เอาหน่าลีเร็วๆหยุดเล่นได้